ข้าวเวลามันออกรวงเนาะมันยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะ เพื่อนๆดู ต้นคอนนะตอนนี้นะ สากำลังเดินขึ้นเขานะคะเพื่อนๆ โอ้องุ่นกำลังออกพวง กำลังออกลูกเลยโอ้ เดี๋ยวขอดูวิวตรงนี้หน่อย นี่ค่ะเพื่อน โอ้วิวตรงนี้จะสวยมาก เพื่อนๆดู สวยเนาะเมืองสานี่เป็นเมืองที่สวยนะคะเพื่อนๆเพราะมันอยู่ในหุบเขาเนาะช่วงหน้าฤดูร้อนหรือหน้าฤดู ใบไม้ผลิเนาะ ถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะสวยเพราะว่า ดอกไม้ป่าดอกหญ้า ความสวยงามมาอยู่ตรงนี้นี่เอง ต้องใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบเป็นลายเยอะๆโอ้วิวตรงนี้สวยมากเพื่อนๆใครเคยเห็นไหม นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ธรรมชาติ หาดูได้ยากนะคะ <laughs> แซมูเดอร์ ตรงนี้จะสวยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ แต่เป็นกลิ่นแบบหอมเหมือนกันนะ เนี่ย ก็ ผีเสื้อแล้วก็ผึ้งน้อยชอบมาตอมนะคะ นี่เพื่อนๆดู อันนี้ขึ้นมาละ สาเดินขึ้นมาอีกนิดนึง ดีหน่อยตรงนี้แดดร่มลมตกเพราะว่าถ้าแดดร้อนมากๆสาจะถ่ายมุมนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะย้อนแสงนะคะ จะเป็นสีสันของดอกป๊อปปี้เลยป๊อปปี้ป๊อปปี้ <laughs> โอ้ยคุณชายไม่รออะไรฉันอยู่ตรงนู้น เดินขึ้นเขามา สวยมาก เวลาลมมันพัดดอกหญ้าโยดเลย ว้าว สวยมาก นี่ สาให้ดูกล้องหลัง เห็นไหม บรรยากาศสุดยอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นบันได โอ้ ไร่นี้จะสวยมากเพื่อนๆ เคยเห็นต้นอะไรไหม ทำไมมันต้นใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวนะ เฮียนอกไอ้ไม้นอกไอ้ไม้ พุทธ เอ้ยกอด โอ้ดอกป๊อปปี้เพื่อนๆเห็นไหม มันมีหย่อมๆนะคะ ดอกป๊อปปี้ มีหย่อมๆมีคนมาเดินนะคะ แต่นี่เป็นไร่องุ่นก็มีคนมาเดินเยอะนะคะ ไร่องุ่นนี่จะเป็นองุ่นขาวนะ โอ้ อันนี้ก็ ป๊อปปี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ารถไถเขามาเกตไง รถไถมาเกต มันก็เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย จะเป็นรอยรถไถเขา เหมือนกับพรวนดินอะเพื่อนๆ มันก็ เดินมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มันขรุขระนะคะ แต่วิวตรงเนี้ยจะสวยมาก เห็นไหมเพื่อนๆดู ต้นคอนนะ มันออกใบ อ่อนอย่างนี้นะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ Location นี้จะสวยมากเพื่อนๆเห็นไหม สวยมาก ข้าวเวลามันออกรวงเนาะมันยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะจะมีแบบว่า นี่ค่ะ สวยมาก วันนี้สาพาเพื่อนๆมาพักผ่อนสมองนะคะ มาดูไร่คอน ต้นข้าวสาลีนั่นเองนะคะ ประเทศไทยน่าจะไม่มีใครปลูกเนาะ แต่ว่าไอ้ให้เพื่อนๆดูนี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็น ออกรวงแล้ว กำลังหนุ่มนะคะ ยังไม่แก่เท่าไหร่มันก็จะมีขนๆแบบเนี้ยเราถ่ายภาพออกมามันจะสวยมากเพื่อนๆ เห็นไหม ว้าวบรรยากาศไร่คอนนะคะนี่ค่ะ เป็นไร่ที่สวยอีกไร่หนึ่งนะคะ สวยมากๆ ตอนนี้สาก็จะได้เวลาทำอาหาร มื้อค่ำแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ บ่าย 3แก่ๆเกือบบ่าย 4 โมงแล้วเนาะก็จะกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาเนาะกด Subscribe ให้สาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม งามเนาะ ว้าว